เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงยังคงอยู่ครบนะคะยางอะไหล่เนี่ยจะเป็นยางล้อแม็กนะคะ ลูกค้าจะไม่ใช่ล้อกระทะนะ เป็นเบาะหนังนะคะ คุมโทนหมดทั้งคันเลยอีบอกเลยว่าดูสะอาดตามากๆเลยนะคะ เรทของเขานะคะอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ รถครอบครัว 5 ประตูที่ไม่ว่าจะอยู่ในยุคไหนนะคะ ก็เป็นที่นิยมนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Honda นะคะ CR-V ค่ะนะคะ เครื่อง 2000 ปี 2013 นะคะ เป็นตัว S นะคะ คันนี้เนี่ยนะคะเป็นตัว ที่แบบว่าเป็นยอดขายยอดนิยมเลยนะคะ ในตัวรถของเขาเนี่ยจะมาในโทนสีดำนะคะ ลูกค้าสีดำกระจังหน้านะคะ สีดำนะคะ เป็นตัว Honda แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสภาพนะคะยังคงใหม่กริปอยู่เลยนะคะ แล้วก็ไฟนะคะยังคงใสนะคะ ต่อให้เป็นปี 2013 นะคะ ไฟนะคะยังคงใสยังคงกริปอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวยางรถของเขานะคะ ลูกค้ายางจะเป็นยางใหม่เลยนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมๆนะคะ จากทางโรงงานนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสภาพพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของนะคะไฟเลี้ยวนะคะของเขานะคะ จะอยู่ในด้านของโคมกระจกรถนะคะ ลูกค้ากระจกรถนะคะ จะเป็นแบบพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถปรับพับนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการแบบว่าจอดรถเนี่ยนะคะ สะดวกสบายนะคะ ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะ แล้วก็จะมีนะคะตัวกันรอยตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของประตูนะคะ ลูกค้าทั้ง 4 ด้านด้วยกันลูกค้า สามารถนะคะ ลูกค้าใช้ได้อย่างสบายๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นรอยอะไรนะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยให้มากว้างไหมนะคะ ด้านหลังนะคะของเขานะจะมีนะคะ ไฟเบรกนะคะดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้นะ อย่างที่บอกนะคะคันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ 5 ประตูนะ ลูกค้าสามารถนะคะ เปิดได้อย่างสบายๆเลย CR-V นี่นะคะ ลูกค้าจะได้ความกว้างนะ จะได้ส่วนของความกว้างนะคะ ลูกค้าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ แล้วก็สามารถนะคะพับในส่วนของห้องผู้โดยสารเนี่ยพับลงไปเพื่อเพิ่มเนื้อที่ในการวางของได้อีกด้วยนะคะ ลูกค้า และก็ ในส่วนของนะคะ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงยังคงอยู่ครบนะคะยางอะไหล่เนี่ยจะเป็นยางล้อแม็กนะคะ ลูกค้าจะไม่ใช่ล้อกระทะนะ จะได้ล้อแม็กไปเลยนะคะล้อแม็กเดิมๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อได้เลยค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
ค่ะและเราก็ได้เข้ามาสู่ในด้านของด้านในของเจ้า CR-V คันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภายในของเขานะคะค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะ ลูกค้าสังเกตเห็นได้อย่างชัดๆเลยนะคะ เพราะว่าเกียร์ของเขานะคะจะอยู่ตรงคอนโซลหน้าตรงนี้นะคะ ปกติแล้วนะคะ เกียร์จะอยู่ในตรงนี้ใช่ไหม ตอนนี้นะคะลูกค้า CR-V นะคะได้ปรับมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคอนโซลหน้านะคะ ปรับใช้ได้อย่างสบายเลยนะคะ ลูกค้า ตรงนี้เนี่ยก็จะว่างนะคะ ลูกค้าสามารถเป็นพื้นที่ใช้สอยได้อย่างสบายเลยนะคะ ไม่เกะกะอะไรทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยของเขานะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถลดเสียงปรับเสียงได้จากพวงมาลัยทั้งซ้ายทั้งขวาได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะคะมีปุ่ม Econ Mode มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นปุ่มประหยัดพลังงานนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะปรับใช้นะคะ ปุ่มประหยัดพลังงานนะคะ ได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของคอนโซลกลางคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับนะคะ ลดเสียงปรับเสียงเนี่ยได้จากตรงนี้ได้เลยนะ ตัวนี้เนี่ยรองรับนะคะ FM AM AUX เรียบร้อยมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็มีแอร์นะคะให้นะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็คคู่หน้ามาให้นะคะ ทั้งด้านของฝั่งห้องคนข้างๆแล้วก็ฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้าถือว่าเป็นอะไรที่ safety นะคะ ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าแอร์คันนี้จะเป็นแอร์แบบมือหมุนนะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้อย่างนี้นะ อีฟบอกได้เลยแอร์คันนี้เย็นเฉียบมากๆเลยนะคะคันนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ ที่วางแก้วกิ๊บเก๋มากๆเลยนะคะ มีที่วางแก้วให้ถึง 3 จุดด้วยกันนะคะ มีแล้วก็ตรงนี้เนี่ยในส่วนของด้านข้างนี้นะคะและด้านกลางตรงนี้นะคะ ลูกค้ามีปุ่มนะคะ power outlet มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของเบาะคันนี้นะคะ จะเป็นสีออกเบจนะคะ ลูกค้าคุมโทนเลยนะคะ ทั้งในส่วนของห้องคนขับนะคะ แล้วก็ห้องผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังนะคะ คุมโทนหมดทั้งคันเลยอีบอกเลยว่าดูสะอาดตามากๆเลยนะคะเบาะเป็นเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่าย แล้วก็เบาะไม่ช้ำเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ 100% คันนี้อีฟก็ขอย้ำอยากแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยสำหรับใครที่กำลังมองหารถเนี่ยเหมือนว่าเป็นรถครอบครัวนะ หรือจะเป็นพนักงานบริษัทนะคะ หรือจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ ลูกค้าอีฟบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยนะคะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะ แต่คุณผู้ชายก็ขับได้ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยนะคะทรงภายนอกเนี่ยจะสีดำออกโทน bad ๆหน่อยแต่ภายในนะคะอีฟบอกว่าเรียบหรูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของราคากันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยราคาตั้งขายของเขาอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ ค่ะหากใครนะคะสนใจรถตัวนี้นะคะ ก็สามารถนะคะมาทดลองขับหรือมาดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องได้จอดอยู่ที่สาขาเพชรบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับราคาตั้งขายนะคะของเจ้า Honda นะคะ CR-V คันนี้นะปี 2013 นะคะ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทเองนะคะ ลูกค้าเรทผ่อนของเขานะคะอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะลูกค้าสามารถนะคะ มาดูนะคะ ซื้อสดหรือจะไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ลูกค้าซื้อสดก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในราคา 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่มีบวกแวตใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้า เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านแท้นะคะ ลูกค้าการันตีนะคะ ช่วงล่างแล้วก็รถ คะเช็คสภาพรถนะคะ ทุกปีอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะ ก็สามารถนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะ ของเรามีทั้งหมด 5 เพจด้วยกันนะคะ มีเพจหลักก็คือเพจสำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าแล้วก็มีเพจเพชรบุรีเพจชะอำเพจหัวหินแล้วก็เพจราชบุรีนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะทักหาแอดมินนะคะ หรือว่าจะโทรหาอีฟโดยตรงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะอีฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปพร้อมกับเจ้าตัว CR-V คันนี้นะคะ ลูกค้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอีฟจะเอารถดีๆอะไรมานำเสนอฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ